สวัสดีครับมื้อนี้ผมก็ได้รับว่าจ้างมานะครับเพิ่นว่ามา มาเบิ่งเครื่องเสียงมาปรับให้แหน่ว่าซั่นนะครับ แต่ว่า มาฮอดบ่ทันได้ต่อหยังเลยครับ ผมก็สิได้เป็นคนลงมือต่อเองครับ เดี๋ยว เปิดเบิ่งก่อนว่ามีหยังแหน่
เปิดเข้ามาแล้วก็สิมี power ครับสองแท่น มี cross นะครับแล้วก็มี E Q นะครับ มีปลั๊กไฟนะครับ สิมาใส่ครับอ่าครับชุดนี้แหละ มาแล้วครับ
ติด ต่อเรียบร้อย จะเป็น mix อนาล็อกนะครับ รางปลั๊กไฟ อี คิว cross แล้วก็ Power Amp สองแท่น แท่นหนึ่งใส่ครับเสียงกลาง แท่นหนึ่งใส่ครับเสียงเบียด เป็นชุด มินิคาราโอเกะนะครับ เครื่องเสียงอยู่บ้านเขาเจ้าเพิ่นซื้อไว้ ไม่ ไม่ยังมาต่อ อ่ะรอฟังเสียงครับ วันนี้ก็ได้ว่าจ้างนะครับ เพิ่นให้มาเซ็ตระบบเครื่องเสียงนะครับ ซื้อมาบ่ได้เปิดจักเที่ยวซั่นสิมีงานเลย มาต่อให้แหน่มาปรับให้แหน่ว่าซั่นเพิ่นว่า อ่ะ ครับผมต่อเรียบร้อยครับ โอเคครับต่อเรียบร้อยครับ เพลงดังแล้ว ปรากฏว่ามี ช่องสาม ช่องห้าช่องหกช่องเจ็ดช่องแปดช่องเก้าตายนะครับใช้งานบ่ได้ สัญญาณบ่เข้านะครับ ตอนนี้ก็ติดเรียบร้อย โอเคสำหรับงานวันนี้ครับ สวัสดีครับ